เน่งครับเล่าให้ฟังหน่อยครับวืนนี้มาทำอะไรกันคือวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นโพสในเชนดอทโออาร์จมาเหมือนมีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยชื่อนี่แหละมีนาโชิคำเขาไปเรียกร้องพื้นที่ที่เรียกว่าโนเลสเซ็นเตอร์รู้สึกว่าคอนเซปต์มันโคตรล้ำเลยแล้วก็มันแบบมันจะเจ๋งมากๆเลยถ้าแบบประเทศเรามีสิ่งนี้คราวนี้ก็เลยอยากจะเจอตัวว่าท่านคนนี้เขาเป็นใครซึ่งพวกผมมาคิดกันเองว่าท่านน่าจะเป็นนักวิชาการสาย Ur b a n p l a n n i n g หรือพวก Ur b a n Development ออะไรอย่างเงี้ย แนะนำตัวหน่อยครับผมมีหน้าชดข่้ครับอายุยี่สิบแปดปีครับเป็นวินมอไซค์ครับ <c oughs> โอเคเราเราเราไปเ,าเรียกร้องอะไรไว้ในในเชนนะฮะคือสิ่งที่ผมไปเรียกร้องนี่มันเป็นสิ่งที่คนในประเทศทัางหมต้องการไรไปตัง้งต่ลูกพันรุ่งจนหอนรุกงในยกุมดละมันเป็นจิกซอที่บานเมืองเท่าเนี่ยยังขาดหายไปอยู่แต่ผมก็บอกขอใจใกันมาเป็นอย่าง คนในประเทศเท่านี้เขาคือว่าเห็นด้วยนะผมเป็นนี่อย่างกันไม่ใช่แต่มันถ้าถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทําไมมันคนเห็นด้วยมันไปลงชื่อสิบเบอรคนเองกับแมนครับแลักโจาวงอย่งผมไปอ <c oughs> ผมก็อยากจะกดให้นะแต่ผมงงนะว่ามันคืออะไรเจ้าก็ลออ่องเบิ้งเก่าเดี่ยยังสี่หายูนี่เบื้องรอบๆบ,บนี่สุขุมวิทนี่จะเลื่อนสุดในประเทศแล้วนะ่นนี่รอ,อบตัวเขามีอย่างเนี่ย้องเบิ้งเขามีคอนโดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาล แล้วก็มีห่างห่างเตรียมไว้เบิดห่างเนี่ยก็เลือาลาดขึ้นกันลืมลำรื้มล่ำจากกว่าสางอย่างไรกระดอกกระเดีย่รู้เรื่องเลยกระดอกกระเดียบความจริงคนเท่านี่มันมีหลายอย่างคนนั้นเด้ที่อยากเห็ดนะแต่ว่ามันเห็ดบ่ได้เ่อมมันมีแต่ห่างเนี่ความดอย่างเดียวที่ห่าสีดจากห่างเนี่ยก็คือย่ำไหนมันมีมีไหนเซลล์ซสํานั่นแหละอ๋อนี่จะบอกว่าห่างไม่ดีใช่ปะ บ่แมนบ่แมนว่าห่างบ่ดีห่างน่ะมันดีเพียงแต่ว่าพื้นที่กลางเมืองแบบนี้สิ่งที่เข้าตองการนี่มันหลายกว่าห่างและไอโนโเลียเซนเตอร์ที่ผมเลียกรองนี่เมื่อกทําถ้ำนาทีก็จังห่างดีแหละมันเห็ดเลยคนเขามายางนี่มวนแต่วันได้ความมวลความซื่อนี่มันเต็มไปด้วยความรู้ไอเด็กหน่อยๆที่เขามีความฟันนี่ฟันง่ายๆนี่แต่ว่ามันเห็ดยากยากภาษาีิไปเต้นโคเบอร์ี่ต้องไปรลีเต้นอยู่ในหรือปุณห จกักรยานนี่อย่งจักรเหตุนี่อย่งผิดเชี่ยลีดเดอร์สิก็ไปลีดเต้นอยู่แต่ทัางดวงเอาเบื้องเราได้นน่ผมจะยกตัวอย่างนี่คก็จังได้ประเทศญี่ปุ่นสิประเทศญี่ปุ่นนี่มันต่างท่องไว้ว่าคนในประเทศมันนี่ต้องเก่งไปถึงระดับโลกให้ได้มันกร้างไอ้โนเลดแคปิตอลน,นี่ึ้นมาในหันนี่มันก็ไปจ้างเอาซุ้มคู่บาอาจารย์นักวิชาการนักวิจัยศิลปินต่างๆนีม่มาร่วมกันเพื่อที่ให้ค้าแนะนํา กับคนที่มีหัวคิดมีไอเดียแต่อาจจะมีปัญหาย่ไปลงมือเหตุอีหลีแล้วก็มันว่าเด้มีแต่ว่าเด็กหน่อยเดีที่เขามาเรียนนี่ซสุ่มแม่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มาขึ้นกันมาหาความรู้ขึ้นกันสรุปที่น้องเสนอนี่มันคือพื้นที่สําหรับคนมีฝันทำธุรกิจอย่างนี้หรอคนหลงเขาก็ซอยเด้หหลงซอยเลยอะไรนะหมายถึงว่าคนหลงทางคนที่บ่ฮห้ว่าของที่ไปทางไหนจงซง่เขาก็ซอยขึ้นกันช่วยคนหลงทาง แบบว่าบ่หูว่าเฮ้าสิไปเฮาสิไปนี่จะท,ทาอะไรอ่าก็เลยก็โฟกัสไปมองไหนยังสี่แมอ่าค<อ>ือจังที่ห้องแรกนังสี่มันมีอยู่หมองหนึ่งซื่อว่าในน้โมูมันสั่งขึ้นมาเพื่อที่สิแก้ปัญหาเจนไววในประเทศเขานี่หาตัวตนจะคล้องบ่พอมันบิ้วขึ้นมาเป็นแ็บเลยให้เด็กในประเทศนี่เขาไปล่องเห็ดล่องเบิ่งอินหลีเลยว่ามักอันใดล่องไปเรื่อยๆลองจนสิพ่อสิ่งที่จะค้องหมัก เฮ็ดจังสี่มันสิได้บ่ต้องมาเสียเวลาแย่เาพาเรียนจบเด้แม่นบ่คือจังในประเทศเฮ่าเลยส่หลายคนฆ้าแต่ย,ยานเด้เรียนอยู่หันแหละได้ปร,ริญญาจ้าว่าจักไปและถ้าหนึ่งหู่จักที่ว่าจะของอยากเรียนอยากเฮ็ดเนียงคนนี <c oughs> ้นี่พูดพูดเหมือนเคยไปเลยนะเคยครับกะเอือยผมเขาไปอยู่หันเป็นหมอหนวดผมก็ไปอยู่น้ำเขาสามเดือนไปเทคอร์สมาพร้อมผมมักหลาย <c oughs> ไปเทคอร์สอะไรมาฮีลแมนเดเวลลอปเมนต์ครับ นี่เราเป็นวินมอไซด์จริงไหเนี่ยเป็นอย่างวินมอไซด์ต้องงงว่าเจ้าทุกคนบ่มันบ่แม่นจังสันหรอกครับจะไปขี่จังสันปกตินี่ผมก็เล่นหุ้นะสะสมกองทุนมีเงินกัไปเที่ยวต่างประเทศ่ยงแต่เสีชีวิตก็จังซ่วงเจ้านี่ยแหละเพียงแต่ว่าผมไม่อยากเป็นพนักง,งานออฟฟิศไม่อยากมีเจ้าน,นายเท่านั้นเองคนเฮามันมีหลายความฝันมันก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างกันวะเพราะแม่นว่าต้องเฮ็ดอยู่อาชีพเดียวเพราะโลกมันเปลี่ยนปับ๊บ เขาก็ตายไปดิไอโน่เหลื่เส้นเตร์ที่ผมเลี้ยงลองนี่มันจังจาเป็นดิเพราะว่ามันเปิดให้ผู้ใดก็ได้เขาม่เรียนรูเขาไม่คนหาตัวตนและนี่ก็บ่ได้มีแค่นนยุโรปก็มริกานะสิงคโปร์ก็เวลี่ยนหน้ามเขาเริ่มไปแล้วผมว่าเขาเศร้าสัมผัสเถอะอันพิซซ่ากล่องเนี่ยแล้วก็เอามือถือเขึ้นว่าเขาเว็บเชนรอสโออาร์จีซอยกันโหวตเอิ่นโคตรมาโหวตเอิ่นมูมาโหวตแหงหลายแหงดีวได้ว่าเพื่อผมดิก็เพื่อ เจ้าทุกคนน่ะละ